ฉัน บอกกับเธอ วันนั้นว่าฉันรักเธอ แม้ ผ่านมานาน แต่มันยังจริงเสมอ อาจมีให้เธอไม่บ่อย แต่รักไม่น้อยลงเลย เพราะว่าเธอ คนที่รักฉันจริง ที่เกิดมาเพื่อฉัน เพราะเธอเท่านั้น อดทนเมื่อฉันลำบาก แม้ บ่นสักคำ จากปากไม่มีจากเธอ อดทนแม้เราไม่ค่อยมี ชีวิตที่ดีสักเท่าไร ไม่เป็นไร หากหัวใจเรายังสู้ จะทำความฝันให้กลายเป็นจริงขึ้นมา สัญญาว่าฉัน จะดีให้เหมือนกับเธอ ดีกับฉันอาจมีแค่สองมือแต่จะยึดถือความรักมัน แค่มีเธอเคียงข้างกัน ฉันนั้น จะคว้าดาวมาให้เธอ กายเท่าที่มี กายนี้ฉันมอบให้เธอ ใจเท่าที่มี ใจนี้จะมีแต่เธอ เฝ้าคอยท้องฟ้าหลังฝนซา เมฆร้ายพ้นหลังคาบ้านเราไป อดทนไว้ ต้องสักวันเป็นวันของเรา จะทำความฝันให้กลายเป็นจริงขึ้นมา สัญญาว่าฉันจะดีให้เหมือนเธอดีกับฉันอาจมีแค่สองมือแต่จะยึดถือความรักมัน แค่มีเธอเคียงข้างกัน ฉันนั้น จะคว้าดาวมาให้เธอ จะทำความฝันให้กลายเป็นจริงขึ้นมา สัญญาว่าฉันจะดี ให้เหมือนเธอดีกับฉันอาจมีแค่สองมือแต่จะยึดถือความรักมันแค่มีเธอเคียงข้างกัน ฉันนั้น จะคว้าดาวมาให้เธอ